สวัสดีค่ะ ช่องชอบซีรีส์มานำเสนอซีรีส์ใหม่ของหลินอี พระเอกจากเรื่องไออุ่นรักในใจเธอจำกันได้ไหมคะ วันนี้หลินอีมาในบทบาทของลู่จิ่งอัจฉริยะด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับประเทศ ที่ไปแอบชอบรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งค่ะ และปัจจุบันรุ่นพี่คนนั้นก็เป็นนักร้องชื่อดังเหลียงเฉิน หลังจากที่ไม่เจอกันมานาน พวกเขาก็ได้กลับมาใกล้ชิดกันโดยบังเอิญอีกครั้ง มาดูว่ารุ่นน้องสุดหล่อจะตามจีบรุ่นพี่ได้ยังไงนะคะ มาดูเรื่องราวตอนที่1กันค่ะ ฉากเปิดที่งานประกาศผลรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมที่ปีนี้เหลียงเฉินกับเมิ่งหลานที่ขับเคี่ยวกันมาตลอด ก็ได้เข้ารับเลือกด้วยนะคะ เมิ่งหลานที่รู้ว่าเหลียงเฉินต้องได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นแน่นอน แต่เธอจะต้องได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งปี และก็เป็นไปตามนั้นค่ะ เหลียงเฉินได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นที่เมิ่งหลานบอกว่ามันคือรางวัลปลอบใจต่างหาก เพราะว่าในขณะที่เหลียงเฉินขึ้นรับรางวัลนะคะ ด้านล่างทุกคนก็ได้เห็นข่าวฮอตติดเทรนด์ว่าแฟนของเหลียงเฉิงแอบไปคบกับเมิ่งหลานค่ะ เหลียงเฉินลงจากเวทีอย่างเก็บอาการไม่มีใครรู้ว่าเธอคิดอะไรนะคะ จนกระทั่งพิธีกรจะประกาศรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งปี ที่มีเหลียงเฉินและเมิ่งหลานเข้ารอบคัดเลือกเหมือนกัน เมื่อพิธีกรเริ่มประกาศค่ะ เมิ่งหลานที่มั่นหน้าว่าต้องเป็นเธอก็ลุกขึ้นยืนทันที แต่ก็ต้องยืนเก้อเมื่อชื่อที่ประกาศออกมากลายเป็นเหลียงเฉิน ก็วงการบันเทิงนะคะ ต่อให้เกลียดกันแค่ไหนก็ต้องมีกอดกันจับมือกัน เหลียงเฉินยิ้มอ่อนก่อนจะบอกว่าขอรางวัลไปก่อน ส่วนคนคนนั้นเมิ่งหลานรับไปก็แล้วกันค่ะ เหลียงเฉินขึ้นไปรับรางวัลแบบสวยๆ ผู้ชายแบบนี้เธอไม่ได้ให้ราคา อีกด้านหนึ่งค่ะ ลู่จิงอัจฉริยะแห่งโลกไซเบอร์และเป็นเกมเมอร์ตัวท็อปกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดในเกมจนสามารถเอาชนะมาได้ หลังจากจบเกมแล้วลู่จิงก็รีบมาดูงานประกาศผลรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมทันทีค่ะ เขาเป็นแฟนเพลงตัวยงของเหลียงเฉิน โลกไซเบอร์รู้เพื่อนเขาก็รู้ ที่จริงเขากับเหลียงเฉินเคยได้คุยกันโดยบังเอิญ เมื่อสมัยที่เขาเรียนอยู่ม.ปลาย ลู่จิงในตอนนั้นกำลังนอยกับผลสอบที่ไม่ได้ที่หนึ่งของระดับภาค มาเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ตามลำพัง ก่อนที่เขาจะจากไปค่ะก็ต้องตกอยู่ในภวังค์กับเสียงร้องเพลงของรุ่นพี่คนนั้น ซึ่งก็คือเหลียงเฉินในวันนี้นั่นเองค่ะ ลู่จิงมักจะเปิดเพลงซุนเฟิงค่ะ เป็นเพลงของเหลียงเฉิงให้กับเหล่าเกมเมอร์ฟัง จนเพลงนี้ของเหลียงเฉินนะคะ ขึ้นอันดับการค้นหา และนำมาซึ่งการติดต่อเหลียงเฉินให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเกมค่ะ แต่เธอเล่นเป็นซะที่ไหนกันล่ะคะ พอคิดจะอาศัยเพื่อนเพื่อนก็หมดความอดทนกับเธอซะก่อน อย่างดีที่เพื่อนเธอนะคะจะส่งคนอื่นมาสอนเธอแทน และคนคนนั้นก็คือลู่จิ่งพระเอกของเรานั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องย่อ EP ที่1นะคะ ส่วนตัวเองยังไม่ค่อยอินและฟินกับเรื่องนี้เท่าไหร่นัก ใครดูแล้วก็มาคุยกันได้ค่ะ แต่ตอนนี้ขอกลับวนลูปไปเรื่องอุ่นไอรักในใจเธออีกรอบก่อนก็แล้วกัน แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ